สวัสดีค่ะ วันนี้ไหมจะมาแนะนำไหมพรมนะคะ ที่ไหมใช้ใน คลิปถักเสื้อพวกนี้เนาะ ก็จะเป็น สั่งซื้อจากในเฟซนะคะ อันนี้เป็นพัสดุที่ได้จาก ที่สั่งจาก ด้ายถักบ้านริมามานะคะ ค่ะ ช่วงนี้เขาก็กำลังจัดโปรน่ารักน่ารักเลยนะคะ อันนี้ จะเป็น ไหมเยื่อไผ่เบอร์ 20 นะคะ 200 กรัม ม้วนละ 200 กรัมเลยนะคะ 5 ม้วน 620 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ 200 กรัม สีละ 200 กรัมเลยนะคะ เราก็สั่งมา 5 ม้วนนะคะ ก็ที่เพื่อนๆถามว่าใช้ไหมอะไรคะ ทำไม ไหมเงา สวยจังเลยค่ะ ก็ไหมบ้านนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไหมจะเอา หน้าเฟซ หน้าแฟนเพจ ร้านนี้ให้นะคะ ไม่ได้จะมาโฆษณาแต่อย่างใดนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยค่ะ อันนี้คือชอบ ได้ไหมเยื่อไผ่มาก ถักเสื้อออกมาแล้วสวยชอบเสื้อตัวที่ถักจากไหมเยื่อไผ่มากๆค่ะ ค่ะ ก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้แต่ถักเสื้อได้ประมาณ ตัวครึ่ง2ตัวเลยนะคะ ถ้าเป็นเสื้อตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ต้องเป็น ลายง่ายๆเนาะไม่เป็นลายยากๆนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ เป็นไหมที่ใช้แล้วเพื่อนๆบอกว่ามันเงาสวยดีนะคะ มันก็แล้วแต่สีด้วยเนาะ ค่ะ ส่วนไหมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีคนถามเข้ามาในเพจนะคะว่าซื้อจากไหนซื้อราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอตตอนนมอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านก็น่ารักมากค่ะ เราซื้ออย่างละ 4 ม้วนนะคะ ก็ประมาณ 24 ม้วน เราก็ขอลดเขาก็ให้อยู่นะคะ ค่ะเนื้อสัมผัสนุ่มเบา ไม่คันไม่ระคายเคืองผิวเลยค่ะ นี่ค่ะงานถักที่ได้ เดี๋ยวจะเอาลิงก์เพจแล้วของทั้งสองเพจนี้นะคะ ของทั้งสองร้านนี้ไว้ใต้คอมเมนต์หรือว่าคำอธิบายนะคะ แล้วก็ไว้ในคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ไปตามกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ